สวัสดีค่ะพี่น้องตอนสายๆวันนี้ได้เวลาออกกำลังกายเด้อค่ะเด้อ หน้าสิสดหน่อยนึง สิพามาเล่น Hulahop พี่น้องตอนนี้ อ่า น้ำหนักเจ็ดสิบสี่พี่น้องต้องออกกำลังกายเนาะโอเคค่ะไป Hulahop กันเลยค่ะ ผู้สาวสวัสดีค่ะผู้สาว
ค่ะ
แม่ออกกำลังกายแล้วนะโอเค see you
Hej, velkommen til den her video. Tak for at se den her kanal.
ไปเลยค่ะพี่น้องปั่น <sighs> ลูกสาวไปเบิ่งการ์ตูนอุ้ย อันพื้นที่บ่มี มันก็จะตีแบบนี้แหละนะ อันนี้ข่อยอยู่ได้พี่น้องแต่ว่าข่อยให้ข่อยเต้นข่อยเต้นบ่ได้ อันข่อยเห็นอันพี่คนนึงเพิ่นเต้นน่ะเออดีตัวละ ต้องออกกำลังกายวันละนิดเนาะ เอ่อมิสออกกำลังกายไทยไว้มินุตสามสิบนาที พี่น้อง ต่อมื้อ เออ เพราะว่าอิหยังก็เฮ็ดให้หัวใจมันเต้นจั่งซี้นะแล้วก็ อันนี้ก็ อันรู้อยู่พี่น้องแต่ว่าข้อยก็ไปเรียนมาเนาะเรียนอั่น assistant เนี่ยล่ะเรียนอั่นผู้ช่วยพยาบาลจั่งซี้นะมันก็สิมี เรียนเกี่ยวกับพวกร่างกายพวกหยังซี้เนาะ เออนั่นล่ะเราก็ เรียนยากพี่น้องแต่ว่าก็ แต่ว่าก็ม่วนพอได้เราได้ได้เรารู้รู้ศัพท์รู้โรคของมันแล้วจั่งซี้นะม่วน แล้วก็ไอ้อิหยังล่ะ แล้วก็เรียนคือคือหยังล่ะอ่า present งานหน้าห้องทุกมื้อจั่งซี้นะ เดี๋ยวสิเอามาเว้าให้ฟังดอกพี่น้องเดี๋ยวสิมาไลฟ์สดให้ฟังดอก แต่ว่าตอนนี้คือข้อยอ่านหนังสือหนักข้อยบ่มีเวลา อันติดตามอันอันช่องข้อยเลยจั่งซี้นะข้อยเฮ็ดไว้เพื่อบ่ให้ช่องข้อยโดนปิดจั่งซี้แหมพี่น้อง เพราะข้อยก็สู้กับมันมาตั้งหลายปีเนาะ อ่า มื้อนี้สิไปเที่ยวลาแลนเดีย กับอั่น แม่มน ตอนนี้ก็ออกกำลังกายก่อนเนาะ ตอนนี้สิอ้วนอวบเนื้อนมไข่หน่อยหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อบ่หน่อยหนึ่งดอกหลายเติบละ ตอนนี้เราต้องเอาออกนี่เราต้องเอาออกสิ่งที่เราเข้าไปเราต้องเอาออก ข่อยอั่นออกกำลังกายมาได้สองอาทิตย์พี่น้องข่อยแบบว่าเคิ่นอิหยังล่ะ ไอ้ เล่นมื้อละสิบห้านาทียี่สิบนาทีแหน่จั่งซี้นะแล้วแต่กับน้องแพทน้อง อั่น น้องสาวน้องแพทจั่งซี้นะ ออกแบบบอกบอกฮอตฮอตนะเล่นฮอตฮอตเล่นกล้ามเล่นหยังจั่งซี้นะเล่นฮอตฮอตแต่ว่าได้เหงื่อจั่งซี้แหมเออเผาผลาญแต่ว่าเฮ็ดแค่ยี่สิบนาทีจั่งซี้นะแล้วก็ เอ่อข้อยเบิ่งคลิป YouTube ของยายคนหนึ่งเพิ่นนั่นเฮ็ดไปนำเนาะของยายคนหนึ่งเพิ่นน่ะเพิ่นออกกำลังกายมื้อบ่ต้องออกกำลังกายโดนเพิ่นว่าบ่ต้องเป็นฮอดชั่วโมงก็ได้มื้อละยี่สิบนาทีหรือสิบห้านาทีแล้วการกินเราก็กินแบบว่าบ่กินหวานบ่กินมันบ่กินแป้งแต่ว่าก็เพิ่นก็กินเนื้อกินผักซี้นะแต่ว่าก็อาหารก็โอเคอาจสิมีมื้อบางมื้อที่ว่าเราแบบเอ่อเขาเอิ้นอิหยังล่ะไอ้มื้อที่เราฟรีจั่งซี้นะมื้อที่เรากินแบบได้ตลอดจั่งซี้นะอ่าไปดูนะคะว่าน้ำหนักตัวจะเท่าไหร่ค่ะตอนนี้อ่า Hulahop นี่ก็ก็เอ่อเผาผลาญได้ดีนะข้อยข้อยเอ่อข้อยยืนข้อยยืน Hulahop ประมาณอ่าสิบห้านาทีพี่น้องเผาผลาญไปร้อยแคลนะก็ถือว่าโอเคคลิปนี้บ่ตัดเนาะพี่น้องเอ่อลงเลยคลิปนี้ไม่ตัดต่อนะคะลงสดๆเลยอาจจะมีใส่แอปเพลงนู่นนี่นั่นแน่เนาะเฮ็ดให้เห็นเลยนะนี่เห็นนะ <sighs> ได้เลยออกกำลังกายวันละนิดจิตแจ่มใสเด้อพี่น้องเด้อจิตแจ่มใสแล้วก็ได้แบบว่าเอ่อเอ่อเขาเอิ้นอิหยังล่ะการเต้นของหัวใจจั่งซี้นะมันสิเฮ็ดให้เราสูบฉีดเพราะว่าเราคล้ายๆว่าเราบำรุงปอดจั่งซี้แหมพี่น้องเวลาเราหายใจขึ้นเวลาเราหายใจฮอตๆน่ะมันช่วยบำรุงปอดจั่งซี้นะ <coughs> อัน <coughs> เที่ยวหน้าเดี๋ยวข้อยสิออกมาไลฟ์สดเนาะเที่ยวหน้าข้อยสิไป Praktik ไปฝึกงานอยู่ไสจั่งซี้นะแล้วก็ข้อยออกไปข้อยสิไปสอบอิหยังจั่งซี้นะก่อนก่อนไปเดี๋ยวสิไปสอบแต่ตอนนี้คือข้อยข้อยหยุดเอ่อเอ่อเขาเอิ้นอิหยังล่ะหยุดโรงเรียนสามอาทิตย์หยุด Sommerferie นะสามอาทิตย์สามอาทิตย์นี้ข้อยสิ train อ่าเกี่ยวกับบทบทที่ว่าเกี่ยวกับยานะบทเอ่อ Pharmakologie นะเอ่อเพราะว่าตอนข้อยตอนข้อยกลับเข้าไปเรียนนี่ข้อยต้องไปสอบวิชานี้จั่งซี้นะก่อนที่เราจะออกไปฝึกงานจั่งซี้นะเพราะว่า Praktik หน้านี่เอ่อเฮ็ดงานเกี่ยวกับยาเยอะมากจั่งซี้นะเดี๋ยวก่อนอื่นเอ่อน้องน้องแพทน้องแพทสิช่วยข้อย train ใช่ไหมพี่น้องสิช่วยอันนี้ก็เว้าไปนำเนาะแต่ว่าบ่ทันออกบ่ทันบ่ทันออกมาอั่นไลฟ์สดแต่ว่าเว้าคร่าวๆให้ฟังซื่อเพราะว่าโอ้มาเรียนตอนเฒ่าพี่น้องเอ้ยความจำบ่ดี ผู้ใดเรียนอยู่ก็ท่องจำมันดีๆเนาะ มันจำบ่ได้แหม บ่แม่นว่าบ่อยากเก่งเดะ มันจำบ่ได้ อ่ะ ต่อต่อ ต่อ ต้องต่อ ต้องต่อ แต่แป๊บหนึ่งลูกแม่ปั่นก่อน ลูกสาวคอยก็นั่งเนี่ย แม่
Du vil bruge den her plaster.
ก็พาสต้าก็รอแป๊บหนึ่งพาสต้าน่ะ เพราะว่ามัวอัดคลิปอยู่ไง รอให้มันเดี๋ยวมันก็จบแล้วเนี่ย
Må jeg kravle under dig?
Det må du gerne, men stille og roligt.
Ja, ja, jeg kravler stille.
Ikke godt? ไม่ให้แม่ร่วงนะ
Nej, jeg kravler stille og roligt under.
ลูกสาวข่อยพี่น้องข่อยออกกำลังกายบ่ได้มันก็มักตะกวนข่อยนี่ล่ะ เอารอดไป
Au, mit hår.
รอดไปเลยไม่ต้องไปสนใจแม่ระวังอยู่แล้ว ถ้าเกิดยูพูดนะแม่จะร่วงนะ ลงไปเลยลงต่ำๆแล้วคานเร็วๆคานให้เร็ว ไม่ต้องหัวสูงหัวต่ำๆหมอบหัวด้วย มันคานอยู่ข้างล่างข่อยนี่ ไปให้ถึงประตูค่อยขึ้น ไปให้ถึงประตูค่อยขึ้น เออ ขึ้นไปคราวนี้ ข่อยบ่อัน ข่อยบ่อันเล่น Hulahop มันก็บ่ย่างผ่านข่อยพี่น้อง
Good morning. I just got a call from Dan from Western Side. They're cutting open a one wheel today. You know, like those little one wheel race car hoverboard like things. Obviously, we gotta go see that.
ห้านาที แป๊บนึง ได้เหงื่อแล้วพี่น้องเห็นบ่ ปั่น อ่า วิธีการเด้อพี่น้อง
It's pretty fun up in the mountains.
มีการมาขอโทษอีก ไอ้เบิ่งเอ้ยนี่ นี่พี่น้องอันนี้คือแบบว่านี่ให้ใส่อัน เห็นน้องคนนั้นเวลาเพิ่นออกกำลังกายเนาะเพิ่นใส่อันนี้ไว้จังซี้นะ แล้วมันสิลดร้อนเดี๋ยวข้อยกำลังสิสั่งที่ว่ามันมันร้อน มันกันร้อนน่ะเดี๋ยวข้อยกำลังสั่งมาอยู่ เนี่ย ต่อต่อต่อ แล้วมันสิบ่เจ็บ แล้วมันสิบ่เจ็บเนื้อ เห็นพี่คนนั้นเพิ่นเต้นเนาะตึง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  ตึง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 
Og den kan køre hurtigt,
โอเค
langsomt eller
อ่ะโอเคพี่น้องส่ำนี้ละเด้อเดี๋ยวสิไปปั่นต่อยาวๆกะเห็นบ่ส่ำนี้กะหน้าก็เริ่มมันได้ได้เหงื่อแล้วจั่งซี้นะรถ <laughs> นมอะล่ะโอเคค่ะออกกำลังกายวันละนิดจิตแจ่มใสนะคะไปแล้วค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.